The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คำเตือน จักรพรรดิตงหวงมีชะตากรรมของจักรพรรดิเพียงห้าร้อยปีจะเกิดอะไรขึ้นอีกสี่สิบปีต่อมา ใครจะเป็นคนแรกที่ข้ามเส้นทางของจักรพรรดิ ผู้ฝึกตนหลายคนยังคงอยู่ที่นั่นหลังจากที่จักรพรรดิจากไปเย่ฟู่เทียนเริ่มครุ่นคิดคำที่เขาได้ยินก่อนหน้านี้จักรพรรดิตงหวงหันไปจ้องมองเขาด้วยท่าทางที่ซับซ้อนหลังจากได้ยินคำทำนายของพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตาถึงกระนั้นเย่ฟู่เทียนก็ไม่สามารถมองผ่านจิตใจของจักรพรรดิตงหวงได้คนหลังจะตัดสินใจกำจัดในวันสุดท้ายหรือไม่ นอกจากนี้เขาเข้าใจว่าทำไมจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิแห่งความมืดจึงคุกคามจักรพรรดิตงหวงโดยกล่าวว่าพวกเขาจะปกป้องเขาท้ายที่สุดเขาเป็นศัตรูตัวฉกาจของจักรพรรดิตงหวง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะช่วยเหลือผู้ที่สามารถคุกคามอาณาจักรจักรพรรดิตงหวงแม้ว่าเขาจะยังไม่ถึงระดับสูงสุดของการฝึกฝนแต่คำทำนายของพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตาอาจสำเร็จในตัวเขาได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามการสละชีวิตของงอเขาไม่ใช่เรื่องง่ายหากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวด้วยการคุกคามของจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิแห่งความมืดจักรพรรดิตงหวงและบรรพบุรุษของมนุษย์ไม่สามารถกำจัดเขาด้วยตนเองแม้ว่าพวกเขาต้องการทำเช่นนั้น เย่ฟู่เทียนยังคงอยู่ที่เดิมในทำนองเดียวกันตงหวงตี้หยวนก็ไม่ได้ออกจากที่นั่นเช่นกันขณะที่เธอจ้องมองมาที่เขาผู้ฝึกตนของพระราชวังพระราชวังจักรพรรดิตงหวงของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ก็ทำเช่นเดียวกันรวมทั้งหลี่เต้าโซ ฝางหรู่และอื่นๆผู้ชมสามารถสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่รุนแรงผ่านสายตาของพวกเขาก่อนคำทำนายของพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตาเย่ฟู่เทียนได้ทำให้ตัวเองเป็นศัตรูร่วมกันของแคว้นศักดิ์สิทธิ์เมื่อเขาทำร้ายตงหวงตี้หยวนการต่อต้านโดยสิ้นเชิงระหว่างเขากับแคว้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก นอกจากนี้คำทำนายของพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตาอาจหมายถึง เย่ฟู่เทียน ด้วยเหตุนี้พวกเขาต้องการให้เย่ฟู่เทียนตายหากจักรพรรดิตงหวงจะใจกว้างพอที่จะไม่ฆ่าเขาพวกเขาก็ยังช่วยอดีตแบ่งเบาภาระของเขาด้วยการกำจัดต้นตอของปัญหาแม้ว่าโอกาสที่เย่ฟู่เทียนจะโค่นบัลลังก์จักรพรรดิตงหวงนั้นแทบจะเป็นศูนย์แต่พวกเขาพบว่ามันยากที่จะเชื่อว่าอดีตสามารถคุกคามพระเจ้าที่พวกเขาเคารพนับถืออย่างมาก เย่ฟู่เทียนมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นระหว่างเจ้ากับอาณาจักรศักดิ์แต่พระราชวังตงหวงไม่เคยพยายามจะฆ่าเจ้าจริงๆตงหวงตี้หยวนกล่าวอย่างเย็นชาตอนนี้เจ้าได้ยืนหยัดและเลือกความมืดแล้วแคว้นศักดิ์สิทธิ์จะไม่ทำการชกอีกต่อไปนับจากนี้เป็นต้นไป โอ้รอสักครู่เจ้าเคยดึงหมัดของเจ้ามาก่อนหรือไม่เย่ฟู่เทียนถามอย่างไม่ตั้งใจว่าเจ้ากำลังพูดถึงเวลาในเขตหวงห้ามใช่หรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นตงหวงตี้หยวนก็ยิงเย่ฟู่เทียนอย่างแหลมคมและดุว่าจากนี้ไปเย่ฟู่เทียนจะเป็นศัตรูร่วมกันของแคว้นศักดิ์สิทธิ์เมื่อโอกาสมาถึงจงฆ่าเขาอย่างไร้ความปราณี เสียงของเธอบูมไปทั่วบรรยากาศพระราชวังจักรพรรดิตงและผู้ฝึกตนของแคว้นศักดิ์สิทธิ์กำลังจ้องมองที่เย่ฟู่เทียนด้วยดวงตาที่แดงก่ำในขณะที่แสดงจิตสังหารของพวกเขา ในเวลาเดียวกันผู้ฝึกตนตระกูลเทพโบราณที่ทรงพลังซึ่งยืนห่างไกลจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนโดยไม่ปิดบังจิตสังหารของพวกเขา ในที่สุดเย่ฟู่เทียนก็กลายเป็นศัตรูร่วมกันของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการเป็นพยานว่าเขาจะอยู่รอดได้อย่างไรในปีต่อๆไปไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสี่สิบปีหรือไม่เป็นคำถามที่ไม่มีใครสามารถตอบได้ หลังจากพูดแล้วตงหวงตี้หยวนก็นำคนของเธอและจากไปตี้ห้าวของอาณาจักรมนุษย์และคนอื่นๆเหลือบมองเย่ฟู่เทียนชั่วขณะหนึ่งและไปกับลูกน้องของพวกเขา จักรพรรดิเย่ชะตากรรมของเจ้าผูกติดอยู่กับพระพุทธศาสนาโปรดอย่าละเลยหลักคำสอนของศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าอุเทียนเร่งเร้า ข้าจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านพระพุทธเจ้าเย่ฟู่เทียนประสานมือแล้วตอบแสงแห่งพระพุทธเจ้าส่องสว่างรอบกายพิสูจน์ว่าเขาไม่ลืมคำสอนของพระพุทธศาสนาอย่างไรก็ตามพระยาพุทธองค์ทรงกลบเกลื่อนและจากไปอย่างไม่พอใจภิกษุชาวพุทธตามไปทันใด ผู้ฝึกตนอาณาจักรศักดิ์ว่างเปล่าจากไปหลังจากที่กลุ่มพันธมิตรของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ลาออกจักรพรรดิพ่อมดหันไปมองเย่ฟู่เทียนก่อนหน้านี้เขามีแผนจะจัดการกับเย่ฟู่เทียนแต่เขาพยายามกำจังแดะเย่ชิงเหยาแต่เขาสังเกตเห็นว่าเขาอาจจะคิดผิดเพราะศรัทธาของจักรพรรดิแห่งความมืดในเย่ชิงเหยานั้นลึกซึ้งกว่าที่เขาคาดไว้ เขาทำให้เย่ฟู่เทียนยืนเคียงข้างพวกเขาด้วยเหตุนี้การจัดการกับเย่ฟู่เทียนก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกแม้แต่ราชาลึกลับก็ไม่ยอมให้เขาทำเช่นนั้น ไปกันเถอะเขาประกาศหลังจากนั้นเขาก็ถอนตัวจากที่เกิดเหตุพร้อมกับผู้ฝึกตนคนอื่นๆศิษย์พี่เย่ชิงเหยาเหลือบมองที่เย่ฟู่เทียนซึ่งพยักหน้าให้เธอด้วยรอยยิ้มไม่นานเธอก็ไปจากที่นั่นเช่นกัน ผู้ฝึกตนจากโลกอสูรทำเช่นเดียวกันแต่หยูเซิงเข้าหาเย่ฟู่เทียนแทน ความหมายของสิ่งนี้คืออะไรพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตากำลังพยายามทำอะไรหยูเซิงพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจคำทำนายนั้นทำให้เย่ฟู่เทียนตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายเพราะจำนวนคนที่อยากจะฆ่าเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก รอบรู้เย่ฟู่เทียนกล่าวขณะมองไปในระยะไกลพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตาเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ประสบความสำเร็จในการฝึกฝนรอบรู้ ดังนั้นเขาจึงสามารถมองดูโชคชะตาและมองเห็นอนาคตได้ใครสามารถอ่านสิ่งที่อยู่ในใจของเขาได้ พระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตาฝึกฝนรอบรู้และกรรมข้าเชื่อว่าเขารู้กรรมของการกระทำของเขาบางทีเขาอาจมาเพื่อปรับทิศทางของเหตุและผลได้ยินเสียงที่คมชัดข้างๆเย่ฟู่เทียนเจ้าของเสียงคือฮั่วชิงชิงเธอเป็นไส้ตะเกียงของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเธออาจจะเป็นคนเดียวที่เข้าใจความคิดของพระสงฆ์ได้ดีที่สุด พรหมลิขิตของเราถูกกำหนดไว้แล้วหรือหรือมนุษย์เป็นเจ้าแห่งโชคชะตาของพวกเขาเย่ฟู่เทียนถามคำถามที่อาจมีไว้สำหรับตัวเขาเอง ชาวพุทธเชื่อในพรหมลิขิตแม้ว่าจักรพรรดิตงหวงได้ศึกษาหลักคำสอนทางพุทธศาสนาแล้วเขาเชื่อเรื่องกรรมและพรหมลิขิตหรือไม่ ในทางกลับกันบรรพบุรุษของมนุษย์ไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้นในฐานะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่อายุมากที่สุดเขาคิดเสมอว่าชายผู้นี้เป็นเจ้าแห่งโชคชะตาของพวกเขา จักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิแห่งความมืดต่างก็สงสัยในสิ่งเหล่านั้นบางทีพวกเขาอาจเชื่อเฉพาะส่วนที่สะดวกสำหรับพวกเขาเท่านั้น ทุกสิ่งที่เราประสบมากำหนดชะตากรรมของอนาคตและอนาคตคือผลของอดีตของเรานั่นคือกรรมในพระพุทธศาสนาโดยสังเขปฮั่วชิงชิงอธิบายด้วยเสียงนุ่มนวลทำให้เย่ฟู่เทียนไตร่ตรองคำพูดของเธอหลักคำสอนของพุทธศาสนานั้นลึกซึ้งและลึกลับแม้แต่ตอนนี้ก็ยังยากที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันเย่ฟู่เทียนถอนหายใจไม่นานเขาก็เสริมว่าไปกันเถอะ ตกลงฝูงชนพยักหน้าและกลับไปยังที่ที่พวกเขาจากมา เย่ฟู่เทียนนำกลุ่มของเขากลับไปที่พระราชวังจักรพรรดิเย่หลังจากนั้น สงครามในแคว้นสุสานได้สงบลงในที่สุดผู้ฝึกตนทั้งหมดกลับสู่ที่อยู่อาศัยของพวกเขาแม้ว่าการพักรบชั่วคราวจะถูกเรียกเนื่องจากการปรากฏตัวของพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตาแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าความขัดแย้งครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเมื่อใด สงครามหกอาณาจักรมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นการมีอยู่ของแคว้นสุสานได้เร่งการพัฒนา ชีซวนกังขอเย่ฟู่เทียนในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คนหลังกลับมาที่พระราชวังเย่จักรพรรดิ เย่ฟู่เทียนไปที่บ้านของฉีซวนกังโดยไม่ชักช้าในขณะนั้นคนหลังกำลังเล่นหมากรุกกับหยานหยวนศิษย์คนแรกของเขาขณะที่เฟยเสียกำลังดูเกมของพวกเขา อาจารย์ศิษย์พี่เย่ฟู่เทียนทักทาย ทันทีที่หยานหยวนเห็นเย่ฟู่เทียนเขาก็ลุกขึ้นนั่งที่นั่งว่างทันทีแต่เย่ฟู่เทียนเดินไปข้างสนามและพูดว่าศิษย์พี่โปรดนั่งลงข้าจะอยู่ที่นี่และเฝ้าดู หยานหยวนพยักหน้าและเงียบจากนั้นเขาก็เล่นหมากรุกกับฉีซวนกังต่อไป ฟู่เทียนเจ้ายังจำตอนที่ข้ายังเป็นที่ปรึกษาจักรพรรดิแห่งต้าหลี่ตอนที่เจ้าอยู่ในต้าเซียได้หรือไม่ฉีซวนกังถาม มันยังสดอยู่ในความทรงจำของข้าเย่ฟู่เทียนพยักหน้า หนึ่งศตวรรษผ่านไปในพริบตาเวลาผ่านไปไวจริงๆข้าจำเหตุการณ์ในอดีตแทบไม่ได้ฉีซวนกังพูดด้วยรอยยิ้มกว้าง ข้าได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากเจ้าในตอนนั้นช่วงเวลาเหล่านั้นจะจารึกไว้ในความทรงจำของข้าตลอดไปข้าสาบานว่าข้าจะไม่มีวันลืมพวกเขาเย่ฟู่เทียนสัญญาในขณะที่เขาแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งความสุขในชีวิตของเขาแต่มันก็ยังคงหวนคิดถึงเมื่อหวนคิดถึง แม้ว่าเขาจะปลอมตัวไปที่ต้าหลี่แต่ฉีซวนกังที่ปรึกษาของจักรพรรดิก็ยังยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์แม้หลังจากที่ปกปิดปกปิดแล้วที่ปรึกษาจักรพรรดิของต้าหลี่ได้สั่งให้หยานหยวนส่งเขากลับไปที่ต้าเซียเป็นการส่วนตัว อืมฉีซวนกังพยักหน้าเจ้ายังจำหลักการที่ข้ายึดมั่นในต้าหลี่ได้หรือไม่ เย่ฟู่เทียนก้มศีรษะและจ้องไปที่ฉีซวนกังด้วยรอยยิ้มผมรู้ว่าเจ้ากำลังพยายามจะบอกอะไรผมอาจารย์ ดีแล้วข้าไม่กังวลเกี่ยวกับเจ้า โลกภายนอกมีสถานที่ที่ซับซ้อนบางครั้งเจ้าอาจมองไม่เห็นตัวเองชีซวนกังกล่าว The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก พูดคุย เย่ฟู่เทียนเข้าใจสิ่งที่ฉีซวนกังพยายามบอกเป็นในท้ายที่สุดเขาได้เดินไปในเส้นทางที่แตกต่างออกไปเนื่องจากความขัดแย้งของเขากับแคว้นศักดิ์สิทธิ์และจักรพรรดิตงหวง ดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นพันธมิตรของโลกลึกลับและโลกอสูรในปัจจุบัน โลกอสูรและโลกลึกลับปรากฏตัวในโลกในฐานะผู้ทำลายล้างพวกเขาบุกเข้ามาในแคว้นศักดิ์สิทธิ์เพื่อปลุกปั่นสงครามหกอาณาจักรแม้ว่าแต่ละคนมีเหตุผลแต่ก็เป็นความจริงที่ไม่มีปัญหา อาจารย์ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหกอาณาจักรและจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหกเย่ฟู่เทียนถามเนื่องจากพวกเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อนี้เขาเริ่มสนใจที่จะรู้ความคิดของฉีซวนกังเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่าระดับการฝึกฝนของเขาจะสูงกว่าอาจารย์มากแต่การมองการไกลของเขาอาจไม่ดีเท่ากับอาจารย์ของเขา ไม่มีถูกและผิดเกี่ยวกับมุมมองของใครบางคนอย่างไรก็ตามผลลัพธ์ของมันก็คือเกมบอลค่ายกลใหม่ทั้งหมดฉีซวนกังอธิบายโลกอสูรและโลกลึกลับอาจมีจุดยืนในเรื่องนี้จักรพรรดิอสูรและราชาลึกลับมีสิ่งที่พวกเขาต้องการและต้องทำท้ายที่สุดทุกคนมีความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับพวกเขามีการตัดสินใจและสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างไรก็ตามการบุกรุกของโลกอสูรในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดสงครามขึ้นในทางกลับกันความประพฤติของโลกลึกลับนั้นแย่กว่าเมื่อก่อนข้าเชื่อว่าเจ้ายังจำการโจมตีของมันได้ใน สามพัน อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ข้าเข้าใจแล้วเย่ฟู่เทียนพยักหน้าข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าอยู่ข้างพวกเขา ดังนั้นข้าจึงสร้างความขัดแย้งกับโลกลึกลับไปชั่วขณะหนึ่ง ที่ผ่านมา อาจารย์ของเขาคงกังวลว่าเขาจะยืนเคียงข้างพวกเขาและมีส่วนร่วมในการทำความชั่วต่อไป กองกำลังของแคว้นศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกเรียกออกมาเช่นกันหกตระกูลเทพโบราณซึ่งมีแคว้นศักดิ์สิทธิ์เป็นหัวหน้าได้บุกโจมตีส่วนเซี่ยวซีเหวยนับครั้งไม่ถ้วนนอกจากนี้กองกำลังชาวพุทธหลายคนไม่ได้เล่นดีกับเจ้าเช่นกันการกระทำของพวกเขาไม่สามารถลบล้างได้อย่างสมบูรณ์ ข้าไม่รู้เกี่ยวกับความขัดแย้งของเจ้ากับจักรพรรดิตงหวง ดังนั้นข้าจะไม่ขอให้เจ้าตอบแทนความชั่วเจ้าจะตอบแทนความโปรดปรานด้วยความเมตตาเจ้าจะได้รับแม้กระทั่งกับใครบางคนสำหรับอันตรายที่เกิดขึ้นกับเจ้าเราควรแยกความกตัญญูและความขุ่นเคืองออกจากกันด้วยดีกระนั้นมันจะช่วยได้ถ้าเจ้าไม่สูญเสียเข็มทิศทางศีลธรรมอย่าละสายตาจากตัวเองเด็ดขาด สำหรับหกจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ข้ารู้เรื่องหนึ่งหรือสองเกี่ยวกับพวกเขาข้าเคยฝึกฝนในดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองของแคว้นศักดิ์สิทธิ์มาก่อน ดังนั้นข้าจึงเคยได้ยินเกี่ยวกับตงหวงตี้หยวนข้าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างจักรพรรดิเย่ชิงกับเขาในอดีต ดังนั้นข้าจะงดเว้นจากความคิดเห็นเพิ่มเติมหลังจากที่เขายุติการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแคว้นศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการเห็นศิลปะการต่อสู้และการฝึกฝนเจริญเติบโตและหวังว่าผู้ฝึกตนจะประเมินวิธีการฝึกฝนที่ดีขึ้นข้าเชื่อว่าส่วนนั้นเป็นความจริงชีซวนกังกล่าวต่อทุกคนมีบุคลิกที่แตกต่างกันแทบไม่มีใครที่มีบุคลิกดีหรือชั่วแน่นอน การสังเกตใครบางคนจากมุมมองที่ต่างออกไปจะทำให้เจ้าได้ข้อสรุปที่ต่างออกไป แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ข้าเห็นและเข้าใจจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่เหลืออยู่คือตำนานที่พูดถึงว่าเจ้าเคยเจอพวกเขามากี่คนแล้วเจ้าคิดอย่างไรกับพวกเขา จักรพรรดิอสูรปกครองในอสูรนรกเขาเป็นผู้ฝึกตนอสูรบริสุทธิ์เขามีความหลงไหลอย่างแรงกล้าที่จะทำลายโซ่ตรวนแห่งการคุมขังโดยเส้นทางสวรรค์ในโลกอสูรเขาต้องการปลดปล่อยความเป็นทาสของพวกเขาและนำโลกอสูรออกจากอสูรนรก เย่ฟู่เทียนกล่าวราชาลึกลับอาจมีอดีตที่มืดมิด ดังนั้นเขาจึงมองโลกในแง่ร้ายเหมือนตอนนี้เขาเองก็มีพลังตรึงใจเช่นกันเขาคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนหน้าซื่อใจคดและความมืดมิดจึงต้องปฏิรูปเขาเชื่อว่าแสงสว่างที่แท้จริงสามารถดำรงอยู่ได้จากความมืดมิดเท่านั้น ข้าไม่รู้เกี่ยวกับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อีกสามคนมากนักเย่ฟู่เทียนชี้แจงท้ายที่สุดเขาไม่ได้ติดต่อกับพระพุทธเจ้าบรรพบุรุษของมนุษย์และจักรพรรดิอสูรมากนัก ตกลงชีซวนกังก้มศีรษะลงบรรดาผู้ที่ไปถึงจุดสูงสุดในการฝึกฝนต้องมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในหัวใจของพวกเขาความเชื่อของพวกเขาแข็งแกร่งมากจนไม่สั่นคลอนพวกเขาเชื่อว่าอุดมการณ์ของพวกเขาเป็นความจริงเพียงอย่างเดียวจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิแห่งความมืดก็เช่นกัน หากเป็นเช่นนั้นจักรพรรดิตรงพระพุทธเจ้าบรรพบุรุษมนุษย์จักรพรรดิอสูรก็มีความเชื่อที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ ใช่เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเห็นด้วยอะไรคือความเชื่อและความเชื่อมั่นของจักรพรรดิตงหวง แล้วบรรพบุรุษของมนุษย์ล่าระหว่างความขัดแย้งบรรพบุรุษของมนุษย์ประกาศว่าเขาไม่เชื่อในพรหมลิขิตเนื่องจากเขาได้ชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์เขาจึงต้องเชื่อในตัวเองเท่านั้น แล้วพระพุทธเจ้ากับจักรพรรดิอสูรล่ะ ฟู่เทียนเจ้าเคยไตร่ตรองเกี่ยวกับความเชื่อของเจ้าหรือไม่เจ้าอยากจะเป็นคนแบบไหนเมื่อได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ชีส่วนกังถามผมเย่ฟู่เทียนพึมพำเขาคิดเรื่องนี้ในลานลึกลับเพราะเขาเอาชนะความทรงจำอันมืดมิดที่ ราชาลึกลับฝึกฝนในใจของเขาชายคนนั้นรู้ว่าเขาทำได้เพียงเพราะประสบการณ์ของเขาเท่านั้นแม้ว่าเขาจะพบกับความมืดมิดมากมายในอดีตแต่เขาได้พบกับผู้คนมากมายที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขา ในหมู่พวกเขาหวาเฟิงลิ่วท่านตู่ปราดโตสั้นและฉีซวนกังเป็นคนที่มีผลกระทบต่อเขามากที่สุด เจ้าอยากเห็นผมเป็นคนแบบไหนครับอาจารย์เย่ฟู่เทียนถามด้วยรอยยิ้มเบาๆด้วยความสามารถของเจ้าเจ้าจะได้รับการหยั่งรู้อย่างแน่นอนเพื่อเดินบนเส้นทางของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เพียงได้รับความชื่นชมและเกรงกลัวจากผู้คนเท่านั้น แต่ยังได้รับความเคารพจากพวกเขาและกลายเป็นศรัทธาของพวกเขาที่จะส่งผลกระทบต่อคนรุ่นต่อๆไปฉีซวนกังตอบ ท่านอาจารย์ท่านคาดหวังจากข้ามากเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะขดมุมริมฝีปากของเขาขึ้น ถ้าเจ้าเป็นแค่โจรธรรมดาธรรมดาข้าจะขอแค่ให้เจ้าเป็นตัวของตัวเองแต่เจ้าแตกต่างเจ้าสามารถขึ้นไปข้างบนและยืนเหนือสิ่งอื่นใดเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเจตจำนงของเจ้าจะส่งผลต่อคนจำนวนมากแม้กระทั่งระเบียบโลก ดังนั้นข้าจึงถามเจ้ามากฉีซวนกังตอบ จักรพรรดิอสูรจักรพรรดิแห่งความมืดและจักรพรรดิตงหวงมีอิทธิพลต่ออาณาจักรภายใต้การปกครองของพวกเขาด้วยเจตจำนงของพวกเขา ราชาลึกลับเชื่อในความมืดมิดอย่างแท้จริง ดังนั้นโลกลึกลับจึงถือกำเนิดขึ้นเมื่อมีคนยืนอยู่บนยอดเขาความคิดและความเชื่อของพวกเขาจะมีอิทธิพลมากกว่าตัวพวกเขาเอง นี่คือความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของข้าในทางใดทางหนึ่งฉีซวนกังพูดพร้อมรอยยิ้ม ไม่เย่ฟู่เทียนส่ายหัวเจ้าจะเป็นอาจารย์และความภาคภูมิใจของข้าตลอดไป เย่ฟู่เทียนจะไม่มีวันลืมที่ปรึกษาจักรพรรดิผู้ไม่ธรรมดาของต้าหลี่และคำพูดที่ว่าในขณะที่การเคลื่อนไหวของสวรรค์นั้นแข็งแกร่งอยู่เสมอนักปราชญ์ก็ต้องต่อสู้อย่างไม่หยุดยั้งเช่นกัน เช่นเดียวกันฉีซวนกังกล่าวในขณะที่เหลือบมองเย่ฟู่เทียนอย่างพึงพอใจ ทั้งอาจารย์และศิษย์ต่างก็ภาคภูมิใจในกันและกัน คิดว่าข้าจะไปเดี๋ยวนี้เย่ฟู่เทียนประกาศในขณะที่ฉีซวนกังพยักหน้า ศิษย์พี่เฟยเสียเจ้าควรอยู่กับอาจารย์ของเราหลังจากพูดจบเย่ฟู่เทียนก็จากไปหยานหยวนเฟยเสียและฉีซวนกังต่างก็ยิ้มเมื่อมองดูเงาของเขาแม้ว่าเขาจะยังไม่ตอบแต่ก็ไม่สำคัญเท่าทั้งสามคนมีศรัทธาในตัวเขา หลังจากนั้นฉีซวนกังและหยานหยวนก็เล่นเกมหมากรุกกันต่ออดีตย้ายชิ้นหมากรุกของเขาอย่างแรง ฟู่เทียนจะไปถึงระดับนั้นภายในสี่สิบปีหรือไม่หยานหยวนกล่าวแม้ว่าเขาจะขับไล่จักรพรรดิตงหวงได้สำเร็จแต่ผมเชื่อว่าเขาจะไม่เขียนทุกสิ่งที่คนหลังทำเพื่ออาณาจักรศักดิ์ ใช่ฉีซวนกังพยักหน้าเขาสามารถแยกแยะความกรุณาในอดีตจากความแค้นเก่าผลงานจากความผิดพลาด